เนาะ มันไปเฮ็ดงานแล้ว ย่างนำบักถั่วอยู่ติ ป๊าด คือสิดกคักเนาะ เฒ่าเนาะ มันหลายต้นเนาะ
ถั่วหมู่จักทางไป
ถั่วบ่ฮู้จักทางไปติ อันหมวกอันนั้นก็เอาออกแล้ว ห้อยละยงละยาง ว่าที่นี่ถั่วสิไปเลยเด้อ บัดนี้พุ้น ข้างบักถั่วพี่น้อง ผู้ใดเตี้ยเก็บบ่ถึง
ถั่ว 10 บาท ถั่ว 10 บาท
หม่องนี้เลยเอาไว้ปลูกบักถั่ว บักนาวก็กำลังสิไป เขาก็หดน้ำไว้ฟื้นขึ้นมาแล้วเจ้า เจ้าบ่ได้ตั้งลงดินมันก็บ่อันนั่นแล้ว อันนี้ก็บักม่วงเบาพี่น้อง มึงดู ป๊าด พุ้น ดูพี่น้อง ดกกากซากอยู่บักม่วงแม่ พุ้นนะ มึงดู พุ้น อันต้นข้างนอกคันแม่นมันบ่ตุยนี่ก็สิไคอยู่เดะเนาะ อันมันบ่ได้หดมัน พุ้น
เป็นเพลี้ยลงไป เพลี้ยเขาดำๆ
เพลี้ยอันใด หมากถั่ว หมากถั่วติ
ม่วง
โอ้ บักม่วงก็เป็นธรรมชาติมันเนาะ มันน่ะ พุ้น พุ้น ก็น่าจะกินได้แล้วพี่น้อง เป็นรุ่น เป็นรุ่นต้นนั่นอยู่ แต่ว่าต้นนี้มันพ้อน้ำเท่านี้ ต้นนี้มันพ้อน้ำ มันก็เลยงาม พ้อน้ำพ้อหยังมันก็เลยงาม อันนี้ก็แม่นสวนครัวน้อยๆ ค่ะนี่ หอมแดงหอมเลย หมากพริก หมากหุ่งเตี้ยพี่น้อง อันนี้ท่านก็แม่นอ้อย โอ้ย อ้อยนี่มันใกล้น้ำมันก็งามเนาะค่ะเนาะ ใกล้อ้อยมันก็งาม ใกล้น้ำ โอ้ย ยายบาดเว้าผิด หมากพริกก็กำลังเป็นดอกพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นหมากพริกพี่น้อง มึงดู หมากพริกพุ้น หมากเขือเคีย โอ้ย หมากเขือเคียกำลังเป็นละพี่น้อง มึงดู พุ้นนะ อ้อยก็พออ้อยเกิดใหม่ก็มี มะเขือก็สิเป็นแล้วพี่น้อง พุ้นนะ หมากหุ่งก็กำลังงาม มะเขือเป็นดอกแล้วพี่น้อง มึงดู ว้าว พุ้น อ้อยใกล้น้ำงามคักพี่น้องเอ้ย งาม พุ้น มะเขือก็กำลังเป็นดอก มะเขือก็ได้ พุ้นนะ มะพริก มะเขือ ใกล้น้ำงามขนาด สนุกแพ้เนาะ อ้อยก็ได้ <coughs> เพิ่นว่าบักพริกพันธุ์อันนั้นว่าซั่น พันธุ์พริกพันธุ์กะเรื่องคอยาวว่าซั่น ผู้ขายเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเว้านำก้นเพิ่นมันสิเป็นพันธุ์หยังก็แต่คอยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พันธุ์บักหุ่งเตี้ย เตี้ยสมชื่ออีหลีพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่ก็บักม่วงพันธุ์หน่วยใหญ่หน่วยยาวค่ะพี่น้องนี่ เป็นทีแรกดกดก แดดหลายห่วงเบิดพี่น้อง มันแดดมันฮ้อน ดกว่าซั่น หมากเต็มอยู่ พอแดดมาก็ห่วงเบิด พุ้น เบิ่งดูพี่น้อง บักม่วงเบาคือกันนะ เวลาสิซูมให้เบิ่งครับพี่น้อง พุ้น มันอยู่สูงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ไก่ ไก่สองตัวพี่น้อง ไก่ทนายสุนทรเพิ่นเอามาให้ตาบุญแล้วก็เลี้ยงไว้ พุ้น แดดฮ้อนหลายพี่น้อง ห่วงเบิดบักม่วงนี่ พุ้น แต่ว่าเทิงๆ นั่นดกกากซากอยู่พี่น้อง เทิงๆ ก็ได้ อันนี้ก็แม่นหลาน <laughs> หลานมาเก็บไปกินเบิดพี่น้อง ฮอดแต่บ่เหลือ เบิ่งดู มันต่ำ เฮาอยากกินส้ม พุ้น เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูบักม่วง พุ้น พุ้น แต่ว่าต้นนี้บ่ค่อยถืกน้ำครับพี่น้อง บ่ค่อยถืกน้ำคือว่านั่นล่ะ พุ้น ดก ดกคือเก่าล่ะพี่น้อง เป็นธรรมชาติเนาะ บ่มีปุ๋ย บ่มีอิหยังใส่ พุ้น กากซากอยู่พี่น้อง หมากม่วงเบาค่ะ อันนี้ก็แม่นหมากนาวค่ะ นี่หมากนาว หมากนาวก็กำลังเป็นดอก เป็นหมากที่ได้กินก็มี เป็นดอกก็มีพี่น้อง โอ้ย แม่น อันนี้ก็แม่นหมากม่วง อันสามฤดูค่ะ อันนี้สามฤดู พุ้น หลานข่อยบ่ถึงนี่พี่น้อง <laughs> แกบ่ถึง แกเลยบ่ได้มาทางพี้ แกเลยกินแต่ทางพุ้น เป็นดอกก็มี สิได้กินก็มี โอ้ ดีดีพี่น้องดี เป็นรุ่นเป็นรุ่นกันเนาะ โอ้ เห็นอยู่เป็นดอกแล้ว เจ้าเป็นอีหยังบ่เจ้ายัง เห็นอยู่เป็นดอกแล้ว เป็นดอกแล้ว เอา มันพันธุ์ม่วงแรดบ่ โอ้ย จำก็บ่ได้ เป็นดอก หน่วยใหญ่พี่น้อง เอา ฝนตกมาก็สิบ่ติดดีอยู่ติ เพิ่นน่ะ แดดหลายพี่น้อง แดดแฮงหลาย อันนี้แม่นบักม่วงมันเขียวเสวยพี่น้อง ดู อึ๊บ พุ้น นี่พี่น้อง นี่พุ้น นี่เขียวเสวยค่ะพี่น้อง อันนี้ลาวบ่ถืกแดดปานใด ทางนี้ อันนี้บักม่วงสามฤดูค่ะ สามฤดู แกมกันอยู่พี่น้องเอ้ย ม่วง พุ้น อันนี้บักม่วงมันพี่น้องนี่ สิเป็นหลาหมู่อยู่ เออ ไคแด่ เป็นหลาหมู่ เฮาก็ได้กินซ้าแด่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เป็นดอก นี่ก็เป็นดอก ยายวาดว่าแต่สิบ่เป็นหมาก อันนี้ก็บักม่วงมันคือกันครับพุ้นน่ะ โอ้ย เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่พี่น้องมึงดู พุ้น พุ้น ดกแท้ดกว่า อันนี้ก็บักนาวครับพี่น้อง นี่เป็นตลอดปีค่ะ นี่ก็ได้ บักนาว พุ้น มะนาว พุ้นน่ะ โอ้ย กำลังเป็นพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นจีเป็นจีอยู่ ปลายนี่ ยายวาดตัดออกพี่น้อง มันบังหนทาง บ่เห็นหุงหลานย่างเนาะ ก็เลยตัดออก พุ้นน่ะ เบิ่งบักม่วงพี่น้อง นี่บักม่วงมันค่ะ บักม่วงมัน ปลายนั่นได้ตัดออก โอ้ย เสียดายอยู่พี่น้อง ตัดออก จักหน่อยแฮร์รี่ก็มากินบัดนี้แล้วนี่ค่ะ <laughs> หลาน พุ้นน่ะ ห้อยแล้วปิดไปกินแล้วเถิงเนาะ แล้วก็ปิดไปกิน แต่มันเป็นบักม่วงมันพี่น้อง บักม่วงมัน อุ้ย อุ้ย พุ้น พุ้น ดกเต็มต้นพี่น้อง ปีนี้คือดกคักแท้บ่ พุ้น พุ้น ดกคัก นี่ว่าสิได้หดน้ำอยู่ค่ะมื้อนี้ เพราะว่าก็บ่ค่อยได้หดน้ำเนาะ พุ้นน่ะ บักนาวก็กำลังเป็นพี่น้อง บักนาวต้นนี้กินตลอดปีค่ะนี่ อ๋อ บักม่วงอันสามฤดูก็เป็นแล้วตัวนี้ โอ้ สามฤดูเป็นแล้วค่ะ โอ้ย บ่อึดอยู่อึดกินดอกพี่น้อง บักม่วงบักมันก็ได้ ปลูกไว้แต่มาอยู่พุ้นล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ